สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล นะคะพี่น้อง ไปวัดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนตอนนี้จักโมงหกโมงนะคะ
หกโมงเย็นครับ
เราจะมาอัปเดตบ้านนะคะ มุงหลังคาละได้เรื่องสีหลังคาเฮียน
กระเบื้องมาแล้วนะครับผม
มุงหลังคาแล้วนะ
เอ้าอยู่ไหนมาอยู่หน่อยอีกบัน
บอกว่าตัว
ยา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 ยทำไง
อีหยังยาย
ทำไงทำไง
อีหยังคือบ้าน
เตือน
ไม่ออกคำได้นี่ ไปวัดตั้งเจ็ดโมงเมื่อไรก็ได้เอาให้เพื่อนก็ว่าเกิดได้
ทูบนี้ทูบ
พี่พลอยเกมเหมือนสอบหลังบ้านบักลาน ไปดูหลังคากัน
น้ำขนทั้งหมดทูบอะไร
ไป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 
ข้างหลังก็เห็นเลย
ฮะ
ข้างหลังก็เห็นประมาณต่ำถ้ามันกลางผุดปะผุดไกลๆสักคน
เจ้าดอกไปอยู่ไกล
เอาไปทำกันตัว
เอาคอยกระซีกันว่านี่
โอ้โหก็ไม่เห็นนะ
อ๋อเห็นอยู่ ว้าวหลังคา
ไอ้เฮิร์นยังก็อันนี้ยังมาม่าเนาะยังก็
อ่าโตขอบมันลงมาว่า
ฝาขอบยังมาม่าฝาขอบน้ำเลียมน้ำมุ่มเหมือนพี่น้องยังมาม่านะครับ
ฝาขอบมันนั่น
ส่งมาจากอะไรนะราชบุรี
อันชลบุร
อ๋อชลีบุรี
ส่งมาจากชลบุรี ที่ไหนอ่ะ
มันมีฝุ่นมีอย่างมันบ่เห็นดอกแต่ฝนตก
เออมันมีมันมีฝุ่นมัน
ปูแล้วฝนตกมาผลแล้วยังเห็นชัด
ไม่เห็นเลย
บ่เห็นยังวะเฮ้ยนี่บ่เห็นเลย ข้างหลังข้างหลังให้เห็นข้างหลัง
อ๋อ ฉาบแล้วตัวนี้เขาจะเอาฉาบแล้วตัวนี้ อันนี้อย่าง
หืม
ไม่เห็นอย่าง
ใช่ เจ้าตีออกมันอ้วนโพด ตีออกกับปูนฉาบ
ตียังหรอ
เดี๋ยวเขาจะตีออก เออมันอ้วนออกมาข้างๆกันดิ
เห็นไหมล่ะ
เขาจะฉาบแล้ว
ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วนี่
มันว่าเห็นเลยว่าเราไปเบิ่งไกล
มันสูงมันสูงมา
ไม่เห็นเลยค่ะทุกคน
ไปเบิ่งขฉาบแน่ไปไป กระเบื้องไว้เจ้าคนก็ได้
มันแบบเปียกไหมล่ะ
ฮะ
แบบเปียกนี่
บ้าเปียกไหน
คือไง
มันมีเกือบอยู่นี่เลย
เริ่มฉาบแล้วนะคะ
เอิ้นเปียกอยู่นี่ โอ้พี่น้อง อุ้ยน่าอยู่ สวยงามขนาดฉาบไปนี่ ขนาดฉาบไปนี่
เริ่มฉาบแล้วค่ะ ฉาบก็จะไปที่ฉาบ
มันบ่เห็นบ่มุมมันบันไดเห็นว่าจะตีไปเล่น
อ๋อเนี่ยเขาจะขีดไปแล้ว
อ่า
เขาจะเช็คแกน
แมน บันไดนะครับฉาบแล้ว หลังคาก็เริ่มแล้วนะไปเรื่อยหลังคาก็ได้
ฉาบแล้วจ้ะ
เป้ายางไปเบิ่งมุมไกล เอฟ ซี มันไป
ไปไปไปเบิ่งให้ไก่วะ
เออยางเบิ่งทางยางไปเบิ่งทาง
เพราะหน้าหมดแล้วจะสีเห็น
เห็น เออนะเห็นสีทาง นะครับผมพี่น้อง
นี่ได้สีมันเบิ่งที่หลัง นี่เลย
เอ้าคือแตกอะไรนึงเฮ้ยตัดออก
โอ้ก็จะตัดใส่เหลี่ยม
เออ
นี่ไงสีกระเบื้องของเรา
อู้นี่แหละพี่น้องเบิ่งสีมัน
สี dark grey กระเบื้อง เอส ซี จี สี dark grey
ไม่ใช่ดำนะครับมันมันออกว่ามันว่ามันดำแห้งนะ
มันออกยังไงอะ
มันออกไอ้ทึบๆเท่าเข้มเข้มแห้งนะ
เทาเข้ม คล้ายๆเทาเข้มนั่นแหละ เทา
เท่าบารมี <laughs> เท่าบารมี
กลม เออไม่ไงดอก เออมันเป็นสีเทาบารมีแหม
ลูกเขาว่า เออ
เป็นสีแบบเข้มเลยอ่ะ สีสีออกสีบ้าดำกับบ่แมนมันบ่แมนดำแต่ว่ามันออก
อืม
มันออกเทาบารมีเข้ม
นี้
ไปเบิ่ง ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไปดูย่างเบิ้งผุนมุมผุนได้ไกลผุนต้องเห็นเออ
ไม่ค่ะ
ให้พี่น้องได้เบิ้ง เอฟ ซี ได้เบิ้งว่ามันเขา
ไม่ใช่ยังจะเห็น
งามบ่ นี่นะพี่น้อง สิ่งที่อยากได้นะครับ
ที่เดี๋ยวไปโอนแล้วอย่างไรล่ะ ที่เดี๋ยวไปโอนแล้วรอค่อย
อืมมันก็มันก็งาม
อ๋อมันมาเห็นหรอเพราะว่าเขาเจ้าอัน นี่ไงเห็นไหม ไม่ดูฝั่ง
นี่เออไปเบิ้งผุนย่างไป เลยโคกัน
เลยไปซ้าย
เลยโคกันนี่ไปอีกนี่
เจ้าก็ไปทีละผ้าเขาเจ้ายังไปเบิ่ง
ย่างมั่มกันนี่แหละ
ว่าข่อยจะไปของน้ำแล้วตอนนี้
เบิ้งมุมเอ้า
ปวดท้องแห้งแล้ว
ปวดฉี่ป่ะ
โอ้ย
โอ้สาวปวดฉี่เลยสาว
ยังว่าปวดท้อง
สาวกินดีท็อก โหแบบแจ่มเลย ในกล่องแบบแจ่มเลย
งานนี้ว่ะ
เออ เห็นแล้วนะ
พาเขาเจ้าเบิ่งเลยเด้อ
<laughs> เขานำเดิน ฮบฮบ สีลองสี บรรยากาศกำลัง มันมีฝาขอบครับมันปูเลยนี่แหละ ให้เบิ่งสีมันเข้ากับบานบ่ เบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่งแล้วครับ ลาเกนะครับผม คือยังบ่เป็นรูปเป็นร่างปานใดพุ่นละพี่น้องมีฝาขอบมีหยังพุ่นละนะครับผมปูแล้วพุ่นละไปนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แบบนะครับผม เสียเย้าเข้าห้องน้ำแล้ว บรรยากาศพี่น้องนะครับผมตอนเย็นนะครับ บรรยากาศตอนแรงเบิ่งเอาได้พี่น้องเอ้ยสุดยอดบ่ สุดยอดบ่ นะครับ แล้วก็บ้านอยู่หม่องจังสี่บ้านโอ้โห รับโอโซนอันสดชื่นแน่นอนนะครับ ทูมุบ พอแล้วพอแล้วครับ มาใกล้ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมพี่น้องจะเป็นประมาณนี้นะครับ ได้เบื้องกระเบื้องพี่น้องความหนากระเบื้องครับกระเบื้องเราใช้กระเบื้อง เอ ซี จี นะ ที่ว่าเกรด เอ อยู่ครับ เราใช้กระเบื้อง เอ ซี จี อ่าผม ถือว่าหนาครับอยู่ไอ้พี่น้อง ทำความหนาครับ ขอมือหนึ่งเลยพี่น้องความหนา แต่ละแผ่นนะครับ เป็นกระเบื้องคอนกรีตแผ่นเรียบนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง สุดยอดนะฮะ ทีมงานฉาบเป็นไงมาฉาบชั่วมือนะพี่น้องเนาะฉาบเริ่มฉาบเริ่มลายแล้วนะครับผม ฉาบไปเลยนะครับผม โอเคพี่น้องนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตบ้านไม่ได้อัปเดตโดนนะครับ ไม่ได้อัปเดตโดนแล้วนะครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ว่าอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมหลังคามาแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เสร็จนะครับปูเรื่อยๆนะครับผมตาม ให้เพื่อนใจเย็นปูไปเลยครับพี่น้อง สวยๆนะครับผมแบบ มั่นคงนะครับโอเคพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม